มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าอาวาสวัดรอเก้อ สาวขอเป็นเจ้าภาพกฐินนัดมาทำบุญถวายหนึ่งล้านแต่ถึงเวลาไม่มา เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดเกตประภาหมู่ที่ เก้า ตำบลบึงคำพ้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เกิดเหตุมีประชาชนมาขอเป็นประธานถวายกฐิน โดยบอกว่าจะนำเงินมาถวายให้หนึ่งล้านบาท เมื่อถึงวันงานกลับไม่มีเงินมาถวายเป็นเรื่องราวถึงขั้นแจ้งความ หาว่าทางวัดใส่ร้าย โดยพระครูโสพลธรรมมงคล เจ้าอาวาสวัดเกตประภาเปิดเผยว่า เมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หญิงดังกล่าว ที่จะมาขอเป็นประธานกล่าวคำถวายกฐิน ได้มาร่วมงานและปีนี้มาติดต่อขอเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน พอถึงวันเข้าพรรษาหญิงคนดังกล่าวมาติดต่อขอเป็นเจ้าภาพงานกฐินบอกว่าจะมอบเงินให้ หนึ่งล้านบาท โดยวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาหญิงดังกล่าวได้เข้ามาที่วัด เพื่อบอกว่าเงินยังไม่มี จึงมีโอกาสคุยกันโดยมีการเรียกพระแล้วก็กรรมการมาพูดกัน หากไม่มีต้องหามาให้ได้ เพราะวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเป็นวันงานกฐินแล้ว โดยหญิงดังกล่าวบอกว่าจะหามาให้ได้ กระทั่งวันงานกฐินนั้น หญิงดังกล่าวเดินทางมาร่วมงานกับทางวัดและบอกว่ายังไม่มีเงินเลย โดยตนบอกว่าให้คุยกับพระและกรรมการก่อน ถึงเวลาทอดกฐินก็ไม่มีเงินมาเลย มีกันสามคน พระจึงบอกว่าให้เป็นกฐินสามัคคีไป พอถึงเวลาทอดกฐินอาตมาก็ไม่ได้อุปโลกว่าใครเป็นเจ้าภาพ อุปโลกว่ามีผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันทอดกฐินสามัคคีครั้งนี้ เจ้าตัวไม่มีเงินมา ตนเองจะได้กล่าวได้อย่างไร จนถึงขณะนี้ตนเองโทรศัพท์ไปหาแต่ก็ไม่มีการรับสายโทรศัพท์เลย โดยตกลงไปตกลงมาเจ้าตัวบอกว่า หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะนำเงินมาให้แต่ก็ไม่มา แต่ในวันงานกฐินเครื่องกฐินและค่าอาหารหญิงดังกล่าวได้จัดหามาก่อนหน้านี้แล้ว นายวิรัตชื่นจรูญกรรมการวัดเปิดเผยว่าตนมาทราบเรื่องก็วันเกิดเหตุที่จะทอดพระกฐินแล้ว ยี่สิบหก พฤศจิกายน หญิงคนดังกล่าวบอกว่าไม่มีเงินมา ตนเองบอกว่าอ้าว แล้วมาคุยกับเจ้าอาวาสได้อย่างไร เจ้าตัวบอกว่ามี สามแสน จะมาให้ก่อนวันที่ หนึ่ง ธันวาคม จำนวน สามแสน บาท และอีก เจ็ดแสน นั้นจะมาในเดือนกุมภาพันธ์ ตนจึงบอกไปว่าทางวัดไม่เอา เอาแค่ สามแสน ก็พอ ตนบอกไปว่าถ้าไม่มามันจะเป็นเรื่องราวกันนะ จะต้องแจ้งนักข่าว กระทั่งบ่ายวันที่ หนึ่ง ธันวาคมทราบว่าหญิงดังกล่าวไปแจ้งความ หาว่าทางวัดใส่ร้าย บอกว่าหญิงคนดังกล่าวอมเงินกฐิน ทั้งนี้ Facebook หญิงคนดังกล่าวได้มีการเปิด Facebook ชักชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญ และมีคนโอนเงินจำนวนมาก ก่อนที่ Facebook นั้นจะปิดไป หลังจากนั้นเจ้าอาวาสแล้วก็กรรมการเดินทางไปแจ้งตำรวจสภ.ลำลูกกา เมื่อวันที่ หก ธันวาคมว่าทางวัดได้มีการจัดเตรียมงานและลงทุนไป มีค่าใช้จ่ายเกือบ สองแสน บาท เพื่อรับกฐิน แต่พอถึงเวลาหญิงสาวที่อ้างว่าจะนำเงินมาถวาย หนึ่งล้านบาท เพื่อขอเป็นเจ้าภาพกฐิน พอถึงวันงานกลับไม่มีเงินมาถวายขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ